สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ เราอยู่ที่มุกดาหารสกลนคร ไปกับมุกดาหารสกลนครนี้วันนี้เป็นวันที่สามที่สี่แล้วนะคะ วันที่สี่เนี่ยเราก็เตรียมตัวกำลังจะเดินทางกลับนะคะ ไปทำงานต่อที่กรุงเทพมหานครกันนะคะ ก็ทีมงานของเราก็เริ่มทยอยเตรียมตัวกันแล้วนะคะ เราจะออกเดินทางกันช่วงบ่ายนะคะ ทุกคนก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตนแล้วก็พี่เมเดย์พี่นาทีทุกคนนะคะ ที่ต้อนรับแล้วก็ช่วยเหลือเราในทุกๆด้านนะคะ ก็ดีใจนะคะทุกคนที่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะได้มาอยู่ร่วมกันก็หลายวันนะคะ ก็ภาคภูมิใจนะคะ ที่เห็นทุกคนมีความสุขนะคะ ทางทีมงานของเราก็มีความสุขเช่นกันนะคะ เอฟ ซี ก็คือกินอิ่มนอนหลับกันทุกคนนะคะ <laughs> ก็วันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ มาอยู่มุกดาหารสกลนครก็ สามสี่ วันแล้วเนาะเราก็จะกลับไปที่กรุงเทพนะคะ ก็คงได้เจอกันเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็รอรอทีมงานพร้อมนะคะ เราก็จะเดินทางกันนะคะ ทุกคน <laughs> นั่งกินกาแฟก่อนขึ้นเครื่องกันนะคะ
กาแฟร้านนี้อร่อยอร่อย
เปิดเครื่องยังเปิดยังเปิดอ่ะเปิดเปิดเปิดอ่ะพูดเลย
พูดเลย ทักทายกันหน่อย ทักทาย เอฟ ซี หน่อยบอกลา
สวัสดีตอนเช้าเกือบเที่ยงแล้วครับ
นั่งกินกาแฟกันอยู่ที่
ตอนนี้กำลังนั่งกินกาแฟ
ที่โรงแรมในสกลนคร
เตรียม เตรียมจะ
ไปขึ้นเครื่อง
รถมารับไปขึ้นเครื่องที่จังหวัดสกลนครนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่ให้กำลังใจของลุงพลและป้าแตนนะครับ เชิญท่านเชิญท่านเศรษฐีใหม่
อ๋อเศรษฐีใหม่ อ๋อเศรษฐีใหม่นะครับ แต่เมื่อวานแต่เมื่อวานนะก็
เออเศรษฐีใหม่เมื่อวานนะ
ก็ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหกหนึ่ง
ตั้งสาม
สามใบนะครับสามใบดูนะ
โอ้นึกว่าสามสิบใบ
สามใบนะครับนี่ครับก็พอดีลุงพลป้าแตนมารับพอดีแล้วไปกินเครื่องครับวันนี้กาแฟก็อร่อยดีครับ เป็นกาแฟดำนะครับ ที่ร้านนะครับ ของโรงแรม
ที่โรงแรม
กา
ที่โรงแรมนะครับ
กาแฟก็อร่อย คนขายก็สวย
อืม
ยิ้มหวานอีกต่างหาก
ครับ
อ้าวตอนนี้รถลุงพลป้าแตนก็มารับแล้ว
เรียกมากินกันไหมกาแฟลุงพลแกมากินไหม
อ่าลุงพลก็กินอยู่มั้งกาแฟ
ไปเรียกมากินหน่อยไหมกาแฟก่อนกินกาแฟแป๊บหนึ่งนะฮะครับ ไปไปโหลดดูว่า
เดินทางมาถึงสนามบินแล้วนะคะ
เนี่ยแล้วกดข้างล่างก็ได้ได้รูปแล้ว
มามา
อ่ะโอเค
อะไรมานี่ ได้ได้อ่า เอาเปิดยังเปิดยัง
เปิดแล้วค่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่และช่องมโนมนะครับ แล้วก็ช่องหลังบ้านทนาย ลุงพลนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาส่งทนายนะครับกับ
เรื่องกับ
นะครับสำนัก กฎหมาย
เทพต้องต้องกลับกรุงเทพหมดแล้วหมดภาระ
ไม่มีงานนะครับไม่มีงานเนาะ สำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับก็
เราต้องไปทำงานต่อ
ต้องไปทำงานพรุ่งนี้ต่อนะครับ
ส่วนลุงพล
ก็หลังจากที่
ลุงพลป้าแตนก็ไปทำภารกิจต่อ
ครับ
ครับครับ
ทนายได้ลงมา ช่วยนะครับ เรื่อง คดีที่ศาลมุกดาหารนะครับ ก็เสร็จภารกิจแล้วก็ต้องไป ช่วยที่อื่นอีกนะครับ ก็ขอบคุณทีมงานทนายนะครับ ที่ ได้สละเวลานะครับ มาช่วยลุงป้านะครับ
ถึงนัดหน้าก็จะลงมาใหม่ ครับผมครับ
เจอกันวันที่เก้าสิงหาคมครับ
ครับ ครับ ครับผมครับครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ มาส่งลุงพล
ครับผมครับ
ลุงพลป้าแต๋นมาส่งทีมทนายขึ้นเครื่องนะคะ
ไปไปไปโอเค
ผมมากับพระ
ไปกับบ้านกับบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ๊ค่ะ บรรยากาศภายในสนามบินนะคะ ระหว่างเรารอขึ้นเครื่องนะคะ ทนายหนุ่มเรามาไม่มาไม่พลาดเลยนะ ไปที่ไหนก็ต้องวิ่งออกกำลังกาย ฟิตน่าดูเลยนะคะ
ครับ เมื่อเช้าก็ไปวิ่งออกกำลังกายที่จังหวัดสกลนครช่วงเวลาประมาณตีห้าครับ แล้วก็
อืม
มีฝนตกนิดหน่อย เพราะว่าเมื่อคืนพายุเข้าที่ภาคอีสาน ก็วิ่งไปชมเมืองชมบรรยากาศ เทศบาล นครสกลนครครับ แล้วก็
มา
ชาวบ้านเขาก็แนะนำว่าปาท่องโก๋เจ้าเนี่ยอร่อยมาก
เออ
เป็นเจ้าแรกเป็นต้นตำรับของ
วิ่งวิ่งไปหาปาตั้งโกกินนะคะดูดิ
ใช่ ประมาณจากที่พักไปก็ประมาณเกือบเจ็ดกิโล
อ่า
ก็วิ่งไปหาปาท่องโก๋มาให้ทีมงานทนายความของเราได้กินกัน
อ่าให้ได้ลอง
ได้ได้ลองชิม
เอฟ ซี คะมีทนายแบบ หนุ่ม หนุ่มนะคะ ในทีมงาน คือแบบลงทุนมากนะคะ วิ่งไปหาปาตั้งโกมาให้ทีมงานได้ทานนะคะ เพราะว่าปาตั้งโกที่นี่ขึ้นชื่อนะคะ
ใช่
เนี่ยแล้วอยากกลับไหมน้องเอ็ม
ก็ ก็ต้องไม่อยากกลับก็ต้องกลับเพราะว่า
<laughs> ไปปฏิบัติ
วันจันทร์มี ศาลต่อมีคดีมีภารกิจต่อก็ต้องจำเป็นต้องกลับแต่เราก็จะมาทุกเดือนอยู่แล้วแหละ
ใช่ อาจจะเดือนเดี๋ยวเราได้เจอกันจนเบื่อเนาะอ่าน้องเอ็มฝากอะไรถึง
ครับ
เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ก็ ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ ติดตามทางลุงพลป้าแต๋นแล้วก็หลังบ้านทนายลุงพลครับ
อยากจะบอก
ก็ ขอบคุณมากครับที่ให้กำลังใจกันมาตลอดก็เชิญทนายภวิทย์ต่อครับเชิญทนายภวิทย์
อยาก อยากจะฝากทางเอ่อ หลังบ้านนะฮะว่าต่อไปเนี่ยถ้าเรียกทนายเนี่ยก็บอกทนายเกิดก่อนกับทนายเกิดทีหลังจะไปบอกว่าทนายหนุ่มทนายแก่ บอกทนายเกิดก่อน
เอฟ ซีคะไม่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 ต้องซีเรียสนะคะ
นะ
อันนี้เป็นการพูดคุยกันในครอบครัวเรานะคะ
ครับ
<laughs> ก็
สนุกสนุกคลายเครียด
ขำๆกันนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนเครียดเนาะแต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่มีใครเครียดอะไรนะคะ สบายๆทุกคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
ทุกคนก็ พอได้ เห็นข้อเท็จจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็สบายใจกันได้ฮะแล้วก็ตอนนี้ลุงพลกับป้าแตนเองรู้สึกว่าสุขภาพจิตดี วันนี้ก็มี การทำพิธีที่ เอ่อจำปาดงนะฮะก็อยากจะให้ลุงพลป้าแตนเนี่ยได้มีความสุขเยอะๆทำใจสบายๆครับก็
ค่ะ
คงไม่มีอะไร ที่จะเป็นที่หนักอกหนักใจอะไรแล้วนะฮะ ก็ฝาก เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนด้วยนะครับว่าไม่ต้องไปซีเรียสอะไรครับ สบายๆ นะฮะเดี๋ยวเดือนหน้าวันที่แปดก็ลงมาอีกวันที่เก้าที่สิบที่สิบเอ็ดก็ ทำหน้าที่ต่อในศาลครับ ก็ไม่มีอะไรครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณลุง นะคะ เราก็ นั่งรอนะคะ ทุกคนตอนนี้ลุงพลกับป้าแตนก็เดินทางกลับแล้วนะคะ เพราะว่าท่านก็มีภารกิจที่ต้องไปทำอีกเหมือนกันนะคะ ทุกคน ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆยูทูบเบอร์แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านลุงพลป้าแตนนะคะ ทุกคนที่ไม่ได้กล่าวถึงในวันนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ให้การต้อนรับ ทีมงาน ทนายเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็รู้สึกมีความอบอุ่นนะคะ มาทีไรก็เหมือนมาอยู่บ้านตัวเองจริงๆนะคะ ทุกคนอันนี้ไม่ได้แบบว่า เอ่อพูด อวยขึ้นมาหรืออะไรอย่างนี้นะ เราพูดจากใจจริงนะคะ คือมาอยู่แล้วเรามีความรู้สึกว่า เรามาอยู่บ้านมาอยู่กับพี่กับน้องนะคะ ที่เราเข้าได้กับทุกคน เพราะว่าทุกคนเป็นกันเองกับเรานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนการเดินทางหลังบ้านทนายลุงพลจะขอลงไว้แค่นี้นะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ